โปเกมอนโกกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะหันมองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่คนก้มหน้ามองมือถือกันเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นที่สยามพารากอน อนุสาวรีย์สวนสาธารณะต่างๆ รถไฟฟ้าต่างๆ ทุกที่แม่งเล่นกันเยอะเต็มไปหมดเลยจะเล่นเหี้ยอะไรกันเยอะแยะวะแต่กูก็เล่นนะอย่างไรก็ตามครับสายที่คนเล่นเยอะขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราต้องแหกขี้ตาตื่นกันมาดูโปเกมอนตอนเช้านั่นเองซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับว่าซาโตชิหนุ่มน้อยอายุ 10-13 ปีตีแบบที่ทุยหนุ่มน้อยอายุ 10-13 ปี ออกไปตระเวนตามล่าหาโปเกมอนเพื่อที่ตัวเองจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่นครับ เฮีย พ่อแม่ปล่อยได้ไงวะ 10-13 ปี กูยังเล่นหำตัวเองอยู่เลย มันก็เลยทำให้ทุกคนมีความคิดเหมือนกันครับ ว่าถ้าเกิดมีโปเกมอนเกิดขึ้นมาในแถวบ้านคุณเนี่ย จะออกไปจับตัวนั้น ตัวนี้ ตัวโน้น ตัวนู้น ตัวนู้น ตัวนู่น ตัวนั่น ตัวนั่น จับแม่งทุกตัวเลย บวกกับเกมบอยที่กำลังมาในสมัยนั้นครับ และเกมติดเครื่องเนี่ยก็คือโปเกมอนนั่นเอง รวมถึงของแถมจากขนมชีโต๊ะนะครับ ซื้อมาโยนขนมทิ้งเก็บเหรียญเตาะไว้แล้วเอาไปเตาะแข่งกับเพื่อนนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีทั้งตุ๊กตุนไพ่ที่ออกมาให้เราเล่นในตอนนั้นนะครับ ใครมีความรู้บ้างว่าไพ่โปเกมอนเนี่ยแม่งเล่นยังไงวะ ส่วนใหญ่กูเอามาเขี่ยอย่างเดียวเลยอะซึ่งเด็กยุคนั้นนะครับทุกคนเนี่ยต้องรู้จักโปเกมอนอย่างแน่นอน มันก็เลยไม่แปลกครับที่เด็กในยุคนั้นเนี่ยจะออกมาเดินจับโปเกมอนในโลกของความเป็นจริงอย่างทุกวันนี้ครับ กูยังเล่นหำตัวเองอยู่เลย ถือว่าเป็นการเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเขานั่นเองครับ
Who's that Pokemon?
ปิกาจู ปิกาจู
นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่ปัญหาคือในเรื่องเนี่ยซาโตชิตามจับโปเกมอนให้มาเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงของเขานะครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ คนเราเนี่ยจริงจังจากการเล่นมากเกินไปนะครับ เปรียบกับว่าเราเนี่ยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของโปเกมอนซะอย่างนั้น ผมเข้าใจครับว่าเกมมันสนุก พวกเราก็ติดฮะ ไม่เชื่อดูโปรดิวเซอร์เราดิ
ไอ้เหี้ยปิกาจูไอ้สัตว์กูจับปิกาจูได้แล้วปิกาจูปิกาจูปิกาจู
ทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีของโปเกมอนโกคือข้อ 1 สนุกสัสๆครับ ข้อ 2 ทำให้คนที่ไม่เคยออกจากบ้านได้ออกมาใช้ชีวิตฮะ ข้อ 3 สร้างสังคมใหม่ๆ 4 แต่งเติมความฝันในวัยเด็กให้เป็นจริง 5 ครับ สร้างมาตรฐานของสังคมแบบใหม่ เราไม่ต้องมาวัดกันที่ฐานะร่ำรวย เราวัดกันที่ว่าใครมีโปเกมอนที่เจ๋งกว่า ใครมีโปเกมอนที่ CP เยอะกว่า และสังคมของเราเนี่ยจะดีขึ้นมาทำให้มาตรฐานของสังคมของเราเปลี่ยนไป จริงจังไปปะวะ ส่วนข้อเสียนะครับ 1. ปวดตาจากการมองมือถือนานๆครับ 2. แบตเสื่อมเพราะต้องชาร์จไปเล่นไปครับ 3. อดหลับอดนอนครับ เมื่อคืนกูยังอยู่พารากอนยันตี 4เลยสัตว์ 4. อาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากเหล่าเทรนเนอร์ที่เล่นอย่างขาดสตินะครับ เฮ้ย อันตรายนะเว้ย มองทางกันบ้าง ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าในเกมเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์คือการฟักไข่นั่นเอง และการฟักไข่ต้องใช้กิโลเมตรในการนับก้าวของเรา เพื่อที่จะฟักไข่นั้นๆครับ ผมก็เลยไปที่สวนออกกำลังกายแถวบ้านครับ หวังที่จะไปวิ่งฟักไข่นะครับ วันที่ผมไปนะฮะ คนเยอะมาก เย็ดแค่สวนออกกำลังกายไม่มีใครวิ่งเลยสัสแม่งยืนกันเป็นจุดๆ แล้วก็โยนบอลโยนบอลจับโปเกมอนจับโปเกมอนเฮ้ย ออกกำลังกายเฮ้ย เฮ้ย ถือว่าเป็นการเล่นอย่างไม่ชาญฉลาดนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน how to play Pokemon Go อย่างชาญฉลาดกันวู้ โปเกมอนฉันเลือกนาย
อังโตโอกินาเอติตาเก I wanna be the very
การวิ่งและเปิดฟักไข่ในโปเกมอนโกไปด้วยเนี่ยถือว่าเป็นประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลยนะครับแทนที่เราจะเดินหรือขับรถช้าๆเพื่อฟักไข่เราวิ่งแม่งเลยครับถือว่าได้ทั้งฟักไข่และ burn ไขมันไปในตัวอย่างนี้นะครับคือการกระทำที่ผิดนะครับเพราะคนที่วิ่งตามคุณมาเนี่ยอาจจะชนคุณก็เป็นได้ครับ เห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยสิ่งที่ถูกต้องและควรจะทำก็คือหลบมาข้างทางครับและวิ่งเหยาะๆเพื่อให้ heart rate ของเราเนี่ยยังคงที่อยู่และสามารถจับโปเกมอนได้อีกด้วยครับถือว่าทั้งสองทางเลยนะ เมื่อคุณเหนื่อยอย่าหยุดอยู่กับที่เป็นอันขาดครับมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอาการช็อกคาที่ได้นะครับพยายามเดินเร็วเพื่อ cool down ร่างกายลงและเพิ่มระยะทางในการฟักไข่ได้อีกประมาณหนึ่งครับ
ปิกาจู
เพียงเท่านี้นะครับพอกระแสโปเกมอนโกจากไปคุณอาจจะได้อะไรกลับมานะครับไม่แน่คุณอาจจะได้หุ่นที่เฟี้ยวเลยก็เป็นได้นะครับผม ข้อควรระวังหนึ่งอย่างครับเวลาจับโปเกมอนไม่ควรไปคนเดียวนะครับไปกันเป็นกลุ่มดีกว่าครับเกมเนี่ยเขาแบ่งกันไว้แล้วว่ามีทั้งทีมแดงทีมเขียวเขียวเหี้ยอะไรวะแดงทีมเหลืองทีมน้ำเงินไปกันเป็นทีมปลอดภัยกว่าเยอะครับเพราะโปเกมอนบางตัวเนี่ยเกิดในซอกในหลืบตามที่ลับๆต่างๆนะครับก็ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกันด้วยกระแสตอนนี้ที่กำลังมานะครับก็มีผลตอบรับมาทางด้านบวกและด้านลบครับช่างแม่งเถอะครับความสุขของเราทำไปเหอะไม่หนักหัวใครอยู่แล้วนะครับส่วนคนที่ออกมาพูดว่าเล่นแล้วได้เหี้ยอะไรวะ ไร้สาระก็ตอบเขากลับไปครับความสุขไงไอ้สัตว์หาความสุขใส่ตัวเองบ้างครับทำไปเถอะถือว่าเติมเต็มความฝันในวัยเด็กด้วยอย่าให้ผู้ใหญ่บางท่านนะฮะมาทำลายความฝันในวัยเด็กของเราครับ
โปเกโปเกโปเกมอนโปเกโปเกโปเกมอน
พวกเรา Coolkids Thailand สนับสนุนให้คนไทยตามกระแสอย่างมีสมองครับ